สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้องไซส์ใหญ่กับบ่าวตึ๋งครับมื้อนี้ครับ ลูกสองคาท้องครับพี่น้องครับ ท้องกับพ่อนี่ครับ 123 แดงดีครับ ท้องได้ 2 เดือนครับ 2 เดือนนิดๆครับ ความสูงอยู่ที่ 145 ขอโทษขออภัยครับ เป็นหวัดยังบ่ทันเซาครับพี่น้องครับ ความสูงอยู่ 145 ครับพี่น้องครับ ลูกสองคาท้องครับ ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเด้อ ด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ครับตัวนี้ครับ เมื่อวานมีผู้ใจดีมาแยกลูกเพิ่นไปครับ เป็นลูก KF31 ครับ แยกลูกเพิ่นไปครับ เพิ่นฮ้องหาลูกอยู่ครับนี่ครับ ลูกเพิ่นจ่อยแฮง มีผู้อยากเอาไปเลี้ยงไปเพี้ยนครับ เมื่อวานครับ ก็เลยแบ่งให้เพิ่นไปครับ เหลือแต่แม่ครับบัดนี้ครับ เปิดแม่ไว้ครับ เหลืออยู่ 44,000 ครับพี่น้องครับ งัวอ่างใหญ่ๆหนาๆครับ สูง 145 ครับ ท้องที่สองครับ คาท้องนี่ครับ สมกับพ่อนี่ครับ แดงดีครับ ประกันท้องครับ 2 เดือนนิดๆครับ หนาแฮงครับแม่นี่ครับ หนาดีสดดีครับ อ่างใหญ่ดีครับ อ่างลึกๆครับ นมสี่เต้าครับพี่น้องครับ เปิดไว้ 44,000 ครับ เพราะว่าเมื่อวานแยกลูกเพิ่นไปแล้วครับ ขึ้นไวครับงัวตัวนี้ครับ ลูกออกได้เดือนหนึ่งนี่ขึ้นเลยครับ เจ้าของเพิ่นก็จัดการให้เลยครับ สมไปเรียบร้อยครับ ประกันท้องนะครับเด้อ 44,000 ครับ ตัวนี้ครับ เทิงใหญ่เทิงหนาครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ หน้าขาติดโบดครับ อ่างลึกดีครับ อุ้ย ถ่ายครับ เล็มหญ้าดีครับ กินหญ้าดีครับ น้ำรางสวยครับ อ่างใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เบิ่งความหนาเพิ่นครับ ประกันท้องครับพี่น้องครับ 2 เดือนครับ ตรวจเครื่องมาเรียบร้อยครับ หนาดีสดดีครับ อ่างใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ประกันท้อง 100% ครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อ พี่น้องสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับ หวนแน่ครับหาลูกครับ จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงครับ ลำตัวยาวๆหนาๆครับหนาครับงัวตัวนี้ครับหนาแห้งครับ ถ่ายว่าเป็นสร้างครับ ความสูง145ครับพี่น้องครับ เปิดไว้ 44,000 ครับ เมื่อวานเปิดแม่กับลูกเพิ่น 49,000 ครับขายลูกเพิ่นไปแล้วครับเหลือแม่เพิ่น 44,000 ครับ ส่งฟรี100 โลคือเก่าครับแม่นี่ครับ นิสัยดีครับบ่ดื้อบ่ซนครับ กีบเล็บขอเท้างามครับปกติครับ เล็มยานี่บ่ต้องห่วงครับการให้ลูกนี่จ่ายลูกนี่เด็ดขาดครับ ตัวนี้ครับ นี่แต่ว่าเพิ่นขึ้นไว้ครับพี่น้องครับขึ้นไว้ก็พี่น้องต้องรอจัก2 เดือน 3 เดือนเนี่ยครับให้ ลูกเพิ่นกินนมจังให้แม่เพิ่นสมอีกครับ ตัวนี้ขึ้นไว้อีหลีครับ สมพอแดงดีไหมครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ ทักได้โทรได้ครับตลอด24 ชั่วโมงครับอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ อยากได้งัวไปเลี้ยงสดๆจักโตครับหนาๆใหญ่ๆจังสี่ครับ สูง145ครับ อ่างลึกดีครับตัวนี้ครับ หน้าขา ติดโบด นมซีเต้าครับ น้ำล่างสวยครับล่ามไปหอดนมครับ สะโพกใหญ่ๆครับบั้นท้ายใหญ่ๆครับ เพศสีดำๆครับบรรยากาศช่วงแรงครับแดดก็บ่ค่อยมีปานใดดอกครับ พี่น้องสนใจอยากได้งัวเลี้ยงจักตัวครับให้คิดถึงตัวนี้ครับ นาเลี้ยงแล้วก็นาก็ใหญ่ครับ อุ้ยเปลี่ยนนมเนียมนมเนียมครับ หนังมันครับย่นย่นครับ ย่นย่นเลยครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ งัวเป็นตาเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับ ขอแนะนำเลยครับ ตัวนี้ครับ ประกันท้องครับพี่น้องครับ ประกันท้อง 100% ครับ ตรวจเครื่องมาเรียบร้อยครับ สูง 145 อ่างลึกๆ ครับ โพนดีๆ ครับ หนังหนาๆ ครับพี่น้องครับ มีผู้ใจดีใจบุญแยกลูกเพิ่นไปครับเมื่อวานครับ เป็นลูก KF31 ครับ เพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงครับ ให้มันอ้วนครับ ลูกเพิ่นหยอดแฮงครับเมื่อวานครับ ก็เลยแบ่งให้เพิ่นไปครับ เหลือแม่เพิ่นอยู่ 44,000 ครับพี่น้องครับ แบ่งลูกเพิ่นไปแล้วครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ งัวเป็นตาเลี้ยงอีกหนึ่งโตครับ ใหญ่ๆ จังซี่ครับพี่น้องครับ บ่าวตึ๋งส่งให้ 100 โลครับ ส่งฟรีให้ 100 โลเลยครับ งัวดีครับ บ่มีตำหนิครับ ตัวนี้ครับ สมกับพ่อแดงดีมาครับ 1 2 3 ครับ ซี่ดี แดงดีครับ บ่ดื้อบ่ซนนะครับ งัวตัวนี้ครับ กินฮำใส่น้ำก็ดีครับ กินเฟืองก็ดีครับ แข้งขาประกันให้คือเก่าครับพี่น้องครับ ถกถอน 15 มื้อครับ ใครกำลังมองหางัวเลี้ยงจักโตครับ รีบตัดสินใจด่วนครับ ประกันท้องที่ 2 เดือนครับ 2 เดือนนิดๆ ครับ ตรวจเครื่องมาแล้วครับ หน้าตาหึกๆ ครับ จมูกสีดำครับ เหยียบเล็บข้อเท้างามครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม